เองต้องทำทุกวัน ตั้งสัจจะอธิษฐานทุกวัน ถ้าเองเข้าใจนะ เองจะเป็นฆราวาส จะเป็นพระ เป็นอะไรก็ตาม เองทำซะตอนนี้ เองทำงาน จะไปไหนก็ตาม เดินทางไปไหนก็ตาม ลงรถ ลงเรือ ไปเหนือมาใต้ เองก็นึกถึงพระ เองก็สวดมนต์จิตอยู่ที่พระ ท่านว่าเปลี่ยนทางโลกให้มาอยู่กับพระ อยู่กับบทสวดเนี่ยแหละ เองก็ทำงานไปด้วย ก็สวดไปด้วย พิจารณาไปด้วย แต่ละวันเนี่ย พอเย็นๆ ก่อนที่เองจะนอน เองก็พิจารณาว่าวันนี้อารมณ์ไม่ดีมันเรื่องอะไร เพราะเหตุใดให้พิจารณาบ่อยๆทุกวัน ท่านว่าเวลาเองอธิษฐานอะไรเนี่ย เองต้องอธิษฐานทุกวันด้วย ตอนเวลาเองนอน เองก็สวดมนต์ให้หลับ พอเองสะดุ้งตื่นกลางคืนเองก็สวดต่อ ใกล้จะสว่างเองสะดุ้งตื่นเองก็สวดมนต์ก่อน แล้วลุกขึ้นมานั่งคุกเข่าถวายชีวิต สบายๆ มองภาพพระแล้วก็กราบ แล้วก็สวดมนต์ภาวนาไป อธิษฐานเรื่องราวชีวิตของเองได้ทุกเรื่อง เรื่องอาชีพ เรื่องงาน เรื่องธุรกิจ เรื่องการคงการค้าการขาย เรื่องราวของเองทั้งหมดน่ะ ฝากชีวิตไว้กับเทพพรหมเทวดา ฝากไว้กับพระโพธิสัตว์ ฝากไว้กับหลวงปู่ เช่น บอกท่านเลยว่า ผมอยากจะศึกษาเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ศึกษาเรื่องของกรรม ศึกษาเรื่องพุทธศาสตร์ตามความเป็นจริงนี่แหละ อธิษฐานเรื่องราวในชีวิตของเรานะ ใครมีเรื่องอะไรก็อธิษฐานเรื่องนั้นทุกวัน ตลอดทั้งวันก็หมั่นสวดมนต์มั่ง หมั่นโมทนาบุญ บันทึกบุญ เดินไปเดินมาอะไรก็ตามเถอะค่อยๆทำ ไม่ต้องรีบ ท่านว่า ให้ห่างจากทางโลกให้มากที่สุด เอาแค่พอดี เวลาคุยธุรกิจ เวลาคุยเรื่องงานอะไร อย่าไปคุยนาน คุยพอเข้าใจ แล้วก็กลับมาสวดมนต์ กลับมาแผ่เมตตา กลับมาโมทนาบุญบันทึกบุญ เอ็งทำอย่างนี้ทุกวันนะ เอ็งจะเข้าใจว่าเวลาสวดมนต์เนี่ย จิตเอ็งอยู่กับไตรสรณคม อยู่กับจักรพรรดิ อยู่กับพรหมวิหาร อยู่กับหลวงปู่ อยู่กับบุญที่เราทำมาในอดีต เพราะฉะนั้นจิตเราก็จะสว่างทุกครั้งที่เราสวด แล้วท่านให้อธิษฐาน บุญกุศล บุญบารมีที่ข้าพเจ้าเคยสร้างตั้งแต่อดีตชาติ ปัจจุบันไปอนาคต แผ่ไปตลอดชีวิต ตลอดภพชาติข้างหน้านู้นแหละ ให้อธิษฐานทุกวัน ทีนี้พอฝึกไปเรื่อยๆเนี่ย เริ่มจะเข้าใจแล้ว เริ่มมีฐานแล้ว เริ่มรู้ตัวเองแล้วว่าเองเกิดมาเพื่ออะไร โอวาทธรรมของหลวงตาม้า